คุณผู้ชมคะเมื่อเบรกที่แล้วค่ะเรานำเสนอเส้นทางการท่องเที่ยวในตำบลทุ่งว่าอุทยานธรณีโลกสตูลกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเบรกนี้เราจะลงลึกนะคะไปที่ชุมชนที่อยู่ในตำบล ตำบลทุ่งว่านั่นคือชุมชนท่าอ้อยนั่นเองเขาบอกว่าตั้งแต่มี Geopark เข้ามาก็ทำให้ชาวบ้านนะคะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงธรณีกลายเป็นชุมชนต้นแบบแห่งความสำเร็จในการพัฒนาที่ยั่งยืนคือตามแนวทางของยูเนสโกเลยค่ะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ
การปรับตัวของคนในชุมชนเล็กๆเกิดขึ้นทันทีหลังจากอำเภอทุ่งว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกสตูล ชาวบ้านในชุมชนบ้านท่าอ้อยเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่มากขึ้น ตระหนักรู้ในการอนุรักษ์หวงแหนทรัพยากรและปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งการเป็นชุมชนท่องเที่ยวต้นแบบแห่งความสำเร็จ โดยท่าเทียบเรือบ้านท่าอ้อยมีการพัฒนาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและยังเป็นท่าเทียบเรือสำหรับนักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆเดินทางไปชมความอัศจรรย์ของธรรมชาติสันหลังมังกรแนวสันทรายที่เกิดขึ้นตอนน้ำลดกลางทะเลและยังมีหอสี่หลังเนินทรายบริเวณกว้างเป็นที่อยู่อาศัยของปูก้ามดาบปูทหารและอาจพบฝูงเหยี่ยวแดงซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศได้เป็นอย่างดี และชาวบ้านในชุมชนท่าอ้อยยังมีการเชื่อมโยงเรื่องราวของอุทยานธรณีโลกด้วยการรวมกลุ่มทำผ้ามัดย้อมจากพืชพันธุ์ป่าชายเลนคือต้นตะบูนและยังมีการย้อมสีจากใบหูกวางที่ให้สีธรรมชาติสวยงามกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยว
เขตท่าอ้อยตรงนี้นะครับก็คือเราจะอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในป่าชายเลนเรื่องราวของการใช้สีเนี่ยก็คือมันมาตั้งแต่บรรพบุรุษหรือว่าในส่วนของวิถีชาวบ้านในอดีตนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับนั่นก็คือการที่เขาได้เอาเปลือกไม้เอาลูกของลูกตะบูนนะครับซึ่งตะบูนเนี่ยมีอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับชนิดที่หนึ่งก็คือจะเป็นตะบูนขาวอันดับที่สองก็จะเป็นตะบูนดำนะครับแต่ทรัพยากรที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ในส่วนของตะบูนขาวจะเป็นลูกกลมๆนะครับที่อยู่ในบริเวณไม้พื้นดอนด้านหลังของไม้ป่าชายเลนนะครับก็สามารถเอามาต้มและหลังจากนั้นก็เอามาให้ขับให้ออกสีขึ้นมาแล้วเอาสีมาย้อมผ้าได้หลังจากที่เจอปาเข้ามาเนี่ยก็คือคนในพื้นที่เนี่ยได้รู้ในเรื่องราวของการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับให้ก่อให้เกิดรายได้โดยที่เรามีต้นทุนทางธรรมชาตินั่นก็คือเรามีวัตถุดิบที่เราไม่ต้องซื้อ
นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มของแม่บ้านที่ร่วมกันทำขนมผูกรักขนมกินเล่นไส้ปลาและไส้หวาน แต่สิ่งที่สำคัญก็ยังคงรักษาวิถีชีวิตอาชีพท้องถิ่นดั้งเดิมคือการทำประมงและเป็นแหล่งผลิตรายใหญ่ของอาหารทะเลแปรรูปตามฤดูกาล โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาเลือกซื้ออาหารทะเลแปรรูปที่ผลิตใหม่ได้ทุกวัน นี่คือชุมชนบ้านท่าอ้อยชุมชนเล็กๆที่วันนี้มีความสุขและได้รับประโยชน์จากการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติในการดำรงชีวิตแบบยั่งยืนด้วยการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชนและนักท่องเที่ยวและยังดำรงวิถีชีวิตที่งดงามต่อไป
โอ้โห เห็นพื้นที่ก็สวยน่าเที่ยวอยู่แล้วนะ ไปเห็นอาหารสดอาหารทะเลแปรรูปทั้งหลาย
ใช่ ครับ
ก็น่าทานอ่ะ
เออนะฮะ ไปเที่ยวกันนะครับ
อืม ค่ะ